เดี๋ยวนี่ติดตั้ง mix ใหม่นะฮะกับคอร์สใหม่ครับ เสียงใดครับเสียงใดครับไปเสียง
อืม
เสียงเสียงตั้งเก้าหลายป่ะครับ
แน่นแน่น
หนึ่งแน่น
แน่น
ใส่ป่ะครับใส่ก็ป่ะ
แน่นใสครับ สุดยอดอ่ะ สุดยอด สุดยอด
เสียงกลางเนียนๆโอ
สมอีหลีครับ สมกับวิ่ง้มาไกล
โอ้สามร้อยห้าสิบโลเลย
สมกับพี่ได้วิ่งไกล
<laughs> โอ้แม่แปดร้อยโล
ผมกับไกลคือกัน
ของไอ ของไอแปดร้อยโลของผมสามร้อยห้าสิบโลนะครับ
ครับ อ่ะเลิกดียามดีครับเดี๋ยวมา
นี่
มันจบกันมื้อนี้ต่างคนต่างมัน
เออ เออ เก้าอี้หักไปแล้วตัวหนึ่ง นะครับ
ว่างยาอาจารย์แล้วครับ
<laughs> เออ โอ้ยเสียงกลางฟังดีครับฟังดี นะ
ตรงใจครับยืนฟังไกลๆตรงไปไกล
เนี่ย เนี่ยมันมันเปนะมันมันฟังเหรอมันมันบ่เมื่อยหู
บ่บ่บ่ต้องถึงครับ
น้องคิดกับอ้าย ได้เพียงคนหัก ย้อนว่าใจน้องยังหักคันพ่อ หน้ากัน ยันอดกอดอาย บ่ได้
เห็นปะ
ลูกจากเขาครั้งไปจะบังไปผูกแขนให้อายก่อน
เอาวะ
เจ้าสาวก่อนไปพร้อมกับไปน้ำตาที่ไหลออกมาที่จากเขา ก็สิค่อยค่อยเอาเจ้าสาวฝากดูแลเขาแทนเฮาเนี่ยเด้อ ก็สิค่อยค่อยเอาเจ้าสาวหอมแก้มเจ้าบ่าวแทนเฮาเนี่ยเด้อ
โอ้เบสแรงมาก
แดดบนระดับนี้เด้ออีแม่นะ บ่แม่นฝนสิตกห้ำซะบ่ บัดนี้ ได้แล้วบักสองเศร้าได้แล้วบักสองเศร้า อาสาวน้ำ
นี่ เครื่องที่มีนะฮะ สีแน่นครับเสียงกลางครับ เอ่อ เอ่อเสียงแหลมครับตัวนี้เสียงแหลมตัวนี้เสียงกลางครับ เป็นสามทางนี่เบส นี่ก็เบส นี่ อ่าสีแน่นตัวนี้ไม่ได้ใช้ฮะ ในแหลก แล้วก็มีหม้อดึงไฟ แปดสิบแอมป์ ของดีทั้งนั้น นี่อีกฝั่งหนึ่ง
ความเร็วจ่อสิมาขอตั้งหลายเทื่อความเร็วจ่อสิมาขอตั้งหลายเทื่อทั้งพ่อแม่พวกเสือกะบังเนื้อกันไอ จนว่าได้มาเที่ยวงานไปความคักโตเพื่อใจไปเขาล่วงเกินเขาส่งเล่นในหัวเด่นแต่หัวคำเขาส่งเล่นในหัวเด่นแต่หัวคำมาถึงเขาทำคนดีเดี๋ยวนี้ผ่านกายจนว่าได้เวลาลวงตีสามหัวยังสิมา
นี่ทีมงานฮะ
นั่งตบยุงรุ่งเช้าจนตีห้า ผ้าเช็ดหน้าซับน้ำตาจนเปียกพื้นแฟนฉันนั้นจะมารับตอนกลางคืนตากว่าขึ้นท้องฟ้าโปร่งหกโมงตรงหรือรถเก๋งเขาไม่มีทางออกจอดข้างนอกเพื่อนสลับกลับไปมา
พร้อมไหมไอ้ พร้อมที่เขากล้องไหมครับ เนี่ย เร็วเลยนี่นี่ ไอ้ไอ้โดดงานว่ามือเลย
โดดครับโดด
โอ้
โดดโดดมาเครื่องเสียงครับ
เออ
โดดโดดกรุงเทพเลยหอดอุบลปั๊บเลยครับ
อ๋อคือได้เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพคือมาไกลครับ
ใจรัก
คือหมายถึงว่า จังไดนี่
ใจรักครับใจรัก
เออ
ใจรักมักม่วน
จากนี้ไปกรุงเทพไกลป่ะครับ
แปดร้อย กิโลครับ
แปดร้อย
แม่นแปดกว่า
เหรอ เอากล่องตื่นเลยวะ เป็นยังวะ
บุญปีละเทื่อลงมาซอยบุญครับตอนนี้
โอ้เป็นงานบุญงานแท้มือใดครับ
วันที่สิบ
วันที่สิบ งานนี้ยังไงอยู่อยู่บ้านเฮานี่บ่ครับ
บุญพระเวทครับ
โอ้
พระเวทบ้านเฮาเอาเครื่องออกซอยงานเพิ่นอาจารย์เพิ่น
อ่า นี่บุญพระเวท
ลูกน้องทีมงานว่า เบียดต้องจังสี่ว่าซั่น
<laughs> เบียดมันดังอยู่
แต่กี้จะได้
เบียดบะดังอยู่แล้วไอ้
เฮ็ดของกลาง
เออเบียดท่วมแล้วเดี๋ยวนี้แต่กลางบ่สู้วะ กันเฮา
กลางต้องหาพรรคพวก
ต้องเพิ่มครับมันต้องเพิ่ม
แม่นแม่นเฮาเอารายละเอียดอีหลีนี่มัน
บ่ที่แรกมันตั้งประมาณเนี่ยผมว่ามัน เฮ้ยตู้ซ้ำนี่มันสิเอาเวทีอยู่บ่เวทีมันคือกว้าง
<laughs>
พอพอจูนไปจูนมาเอาเริ่มเข้าที่เข้าทางเอ้ย เพิ่มกลางอีกข้างละสองแจมเลยว่ะ
ฮะ ให้ผมสิบอกให้ซุมื้อนี้เขาเน้นเขาเอากลางชัดๆเด้ อีหลี
เขาสิเน้นเล่น
แม่น
ภาคกลาง เขา
แม่น
ผมส่วนมากผมก็ฟังแต่เครื่องภาคกลางเลย
บ่เน้น
น่ะ
เขาบ่เน้นเบส
เพราะว่า คันเบส ซุมื้อนี้คนตีดี
แม่น
คนรู้จักคนหูดีอิหยังนี่
ก็ฟัง
คัน
เครื่องภาคกลางนี่ดูๆเนาะเอาไปฟังเครื่องภาคกลางดูๆหยังดูๆมาเขาเล่นเขาบ่ค่อยเล่นแบบ
เออ
ตู้น้อยๆเขาเล่นใบน้อยๆแต่ว่าเน้นจำนวนหลายๆเวลาเขาขึ้นงานแล้วมันดูแบบ สมแน่นะครับ
แม่นแม่นครับ
ถ้าตู้สองใบ กลางใบหนึ่งน่ะมันเกินเดินเนาะ
อ่า
ถ้าผ่ากลางมันเกินเดินเลย
คัน แม่นครับ เห็นเสียงกลางบ่ดังเขาว่าเครื่องบ่ดังเลยเด้
แม่น
<laughs> คันดังแต่เบสเขาว่าบ่ดังไอ้คนหูดีอีหลีซุมื้อนี้ โอ้ยคนเฮ็ดเครื่องเสียงเฮ็ดนำก็บ่ทัน มีแต่หูเทพ <laughs> เต้นหน้าฮ้าน
ตามนำก็บ่ทัน
เออแม่น
แนวแนวนี้ ตีกันบ่ปีนี้
<laughs> นี่แหละครับ นี่ รับงานจักเที่ยไปครับ
ยังอยู่ครับ
โอ้ถ้ารับ โอ
เพิ่ง้เอาเอาลองเครื่องแค่สามงานงานงานปีที่แล้วงานกฐินแล้วก็ปีนี้
ครับ ปีละเทื่อ
บ่ทันปีละเทื่อ
โอ้คักอีหลี
มาทีนึงก็คือต้องเอามาเคาะสนิมกันจั่งซี้แหละ
โอ้ แม่นเลย
ของ
ลืมลืมลืมถามครับมีชื่อทีมงานบ่นี่ครับ
ชื่อทีมงานบ่ครับส.
อ่า
สังวาลครับ
สอสังวาน
ครับ
นะครับ อ่า รับงานปีละเทื่อ
งาน
คักอีหลีปะ ยิงตัวนี้
ซื้อซื้อนี่ค่อยค่อยซื้อสะสมทีละชิ้นสองชิ้น
โอ้
มันบ่ได้ <laughs> ปัจจัยหลักเรามันอยู่กรุงเทพครับงานหลัก
<laughs> โอ้ครับ
ปัจจัยที่สองคือบ่มีหกล้อขนครับ อันนี้ก็เลยต้องรอไปก่อน
เออ ครับ โอ้ แป๊บเดียวก็มี
แบรนด์ก็
ปีหน้าได้แท้
แบรนด์แบรนด์ทุกอย่างก็เป็นแบรนด์แบบบ่ได้แบบแบรนด์ดังแบรนด์หยังดอกแบรนด์พอพอจับต้องได้เนาะ
อ่า ดังอยู่
พวก Power Amp พวกนี้ครับพอพอจับต้องได้บ่
<laughs>
อันมากนะ
อืมครับตู้เฮ็ดเองเนาะ
ตู้เบสตีเองครับเทอร์โบ
ตู้เบสตีเอง นะครับก็
ตีแล้วแก้รอบนึงตีแล้วรอบแรกใส่ดอกบ่ได้ครับติด
<laughs> ติดเต้
ตีเทียบดอกท่าดาแต่ว่าบัดซื้อดอกแท้ๆมาเป็นคนละเดือนคนละดอก
อืม
ไปเลยครับ
อืมครับ ได้อยู่ได้อยู่ดังแห้งอยู่ดังดีพร้อม
มักน้ำเสียงเทอร์โบ
เออ
วัยรุ่นแบบนี้นะ
แม่นแม่น
ผู้เฒ่ามันบ่ค่อยมักหรอกวัยรุ่นจะมักเทอร์โบเนี่ยครับ
ครับ
ยุให้ตีกันครับเลิกเร็ว
<laughs> เอาโอเคไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาลองไหมมีไม้ป่ะนี่ครับ
ไม่มีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพาลองไม้ครับเดี๋ยวฟังฟังอีกจัก สิบผลงานเพลงกัน
เอาเอาไม่เนาะเอาเอา
ได้ครับได้ได้
สายไหมเนี่ยอยู่ไส